ครับผมก็มา unbox คร่าวๆให้ดูนะครับผม ซีลต้องเช็คด้วยว่าซีลปิด ดีหรือเปล่า ไม่ถูกแกะใช่ไหม ถ้าถูกแกะมันจะเป็นแบบนี้ แกะแล้วก็ติดไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วแปะคืนเนาะ นี่ก็เป็น อีกที่หนึ่งของบานาน่า กันสองชั้นเลย ตื่นเต้นอ่ะ ก็รอมานาน บอกว่าต้องแกะแนวนอนเพื่อป้องกัน การตก แกะกล่องเจอกล่อง พี่โน้ตอุดมหรือเปล่าเนี่ย ในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ กล่องเบาๆนะ ในกล่องก็ มีใบเสร็จ ที่เราสั่งจองไป ขออุบไว้ ในกล่องมีอะไรอ่ะ กล่องเบามากเลย กล่องนี้ไม่เจออะไร เฮ้ย จอย ทำไมมีอันเดียววะ อีกอันนึงอยู่ในเครื่องนี้ อ๋ออีกอันนึงอยู่ในเครื่องนี้ โห ไม่จอมันก็ ขนาดแบบพอดีมืออยู่นะ จากแบบ รีวิวส่วนใหญ่เขาบอกว่าจอยมันใหญ่ไป หรือว่ามือผมมันใหญ่ไปมือผมจับลูกบาสได้มือเดียว น่าจะมือใหญ่ไปมันเลยทำให้จอยเล็ก ตั้งไว้ในที่ปลอดภัยก่อน ซึบ ต่อไป มีสติกเกอร์ ที่เป็น แนวนอนเหมือนเดิม ตื่นเต้นจัง นี่ เจออีกจอยนึงแล้ว คุณภาพเหมือนกันไหมอ่ะ ว้าว ของจอย Twodualsense คู่มือที่เรามักจะอ่านกันเป็นประจำ นี่นั่นรู้ สายไฟ AC ไม่ใช้ ใช้แหละแต่ยังไม่ใช้แบบ สายออกมาปึ๊บ มีข้างใน สาย USB Type C ไปชาร์จจอย เอ๊ะแต่ทำไมมีสายเดียวอ่ะสองจอยนะ <laughs> มีสองจอยแต่ให้ชาร์จ ทีละจอยเหรอ หรือว่าไงเอ่ย อันนี้เป็น HDMI 2.0 แถมมาให้เลย ขาตั้งเครื่องนะครับแต่แนวนอนแนวตั้งก็ได้ ดู นี่ แอบดูรีวิวมา เขาบอกให้หมุน ปุ๊บ แล้วก็จะเจอน็อตยึดตรงนี้ หมุนได้ไว้ แนวตั้งแนวนอน พระเอกสำคัญมาถึงละ เคลียร์พื้นที่ก่อน เพื่อความปลอดภัย ขอย้ายไปอีกประมาณ เคลียร์พื้นที่ มาแล้ว ชึบ จะเปิดภายใน3 2 1 ฮัลโหล ซีลมาอย่างแน่นหนา โอ้ สวยมากเลยอ่ะ ขาวจั๊วเลย เครื่องก็ไม่ได้หนักมากนะเหมือนที่เขารีวิวเขาว่าหนักหนักหนักผมก็ว่าไม่ได้หนักมากนะ ผมเปิดตรงนี้ แล้วก็สาย Type C ไว้ชาร์จจอยหรือเปล่า แล้วก็สาย USB 3.0 มั้ง ด้านหลังก็จะมี USB 2.1 2 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต แล้วก็ LAN เท่านี้เลย ด้านล่างก็จะ ไม่มีอะไรนะ ด้านล่าง โอเคครับ แล้วเราลองเปิดเครื่องกัน